ประวัติเธอโชกโชน กลัวจะโดนเหมือนคนอื่นเขา ไว้ใจไม่ได้กลัวเธอหลอกเอา อาจไม่ใช่เราอยู่ข้างเธอ ข้างเธอ ข้างเธอ ข้างข้างเธอ
โอ้โห มาพร้อมกับกีตาร์อ่ะเดี๋ยวเปิดรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
กับรายการคนละฮุกนะคะ สวัสดีค่ะ ปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
สวัสดีค่ะบิมฮาโตวิโตนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการคนละฮุกเนาะ อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันได้เลยค่ะ
อ๋อสวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงจิโก้นะครับผม SEKSON นะครับ เด็กหนุ่มจากสุดแดนตะวันตกของประเทศไทยกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ก็ยินดีมากนะครับที่ได้มาเยือนที่ BananaMaxTV นะครับ
โอ้โห มีสโลแกน้ด้วย
โอ ย
ขอ
มีครับมี
ชอบชอบ
ขออีกรอบขออีกรอบได้ไหมคะเมื่อกี้นี้ ขออีกรอบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันได้ครั้งเดียว
มันได้รอบเดียว
เอ้ยมันเป็นสโลแกนแบบเปิดตัวผมเลยมันเป็น
อ่
อ๋อ
ทุกที่ผมจะพูดแบบนี้เลย
า อ๋
มันเป็น
โห
อ
แบบ
มันมีกิมมิคมัน
เป็น
เอ
คือกิมมิคเฉพาะตัว
อ่าอ่ามันเป็นท่อนเปิดตัวผม
อ แหมวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่
ครับสิ่ง
เมื่อกี้นี้เลย ชื่อเพลงว่าอะไร
ก็ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่
เอ้ยก็ไม่ใหม่เท่าไหร่เราก็ชำนาญอยู่
นะครับ ก็ออกมา
<laughs> ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงหนูทดลองครับ เป็นซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุด ปล่อยไปกับในใต้ชายคาของ Be Here Now Music ครับ ก็
อืม
rebrand มาอยู่ในระบบครับ มาอยู่ในค่ายเพลง
ว้า
ที่ชื่อว่า Be Here Now Music ครับ
ต้องบอกว่าคุณ SEKSON เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นศิลปินมาก่อนแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยเรื่องแบบว่ากับความเป็นมาก่อนดีกว่าก่อนจะไปคุยเรื่องเพลงกัน
อ๋อได้ได้ได้ครับ
ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาอยู่ภายใต้สังกัดนี้เราเดินทางเส้นทางศิลปินมายังไงบ้าง
เดินทางศิลปินเหรอครับ ต้องย้อนไกลเลยนะผมย้อน <laughs> ย้อน
<laughs> ได้เลยเรา
ได้เลย
ย้อนย้อน
มีเวลา
เรามีเวลา
ไปยันนู่นเลยนะ ก็คือผมอะส่วนตัวผมเองอะผมเป็นคนที่สนใจในดนตรีมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วมาตั้งแต่อนุบาลแล้ว เห็นพี่ชายเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยครับ พี่ชายเล่นกีตาร์โปร่งกันเราก็อยากเล่นมั่ง ผมก็หัดเล่นตั้งแต่อนุบาลนะผมจำได้
อ่า
แล้วก็แบบผมจำความได้เลยตอนปสองผมเล่นกีตาร์เป็นแล้ว
โห
แล้วก็แบบพี่ชายเอาหนังสือเพลงเปิดเปิดหนังสือเพลงให้เล่นตาม
หืม
ผมจำความได้ว่าผมเล่นได้แล้วตอนนั้น
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าพรสวรรค์
ก็คือจริงๆแล้วออกจากท้องแม่มาถือกีตาร์มาด้วย
ตั้งแต่เด็ก ใช่
เออไม่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ขนาดนั้น
ถ้างั้นพ่อผมก็พี่เลนแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ก็คือผมรักดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วผมก็
อืม
แล้วพี่ชายผมอ่ะพี่ชายผมก็เป็นคนที่แต่งเพลงด้วย
อืม
แล้วผมก็ได้ยินแอบไปฟังเพลงของพี่ชายอะไรเงี้ยผมบอกเฮ้ยมันเท่ว่ะพี่แต่งเพลงเราก็อยากแต่งมั้งผมก็มีพี่ชายเป็นแบบอย่างที่แต่งเพลงมาครับผมก็แต่งมาแล้วก็ทำเองมาเรื่อยๆเป็นศิลปินอิสระครับ
อืม
ทำมาหลายหลายเพลงอยู่แต่เมื่อก่อนผมจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้
ใช้ชื่อว่าอะไรคะเผื่อคนไปตามหาดู
บอกได้
ก่อนหน้านี้ผมใช้ชื่อชื่อวงว่า เอส เอส วี เอส เอส นะครับ
อ๋อ S S V S S อ่
ใช่
ยาวซะด้วย
า
เป็นไงครับสมควรเปลี่ยนไหม
เอ้ยมันอาจจะแบบว่าดูยาวๆแต่ก็ดูเท่ไงมี
<laughs>
S S แล้วก็ V S S
ใช่ใช่แบบ S S
อ่าใช่มันมันจะแสดงออกเป็นสัญลักษณ์มากกว่าครับมันจะเป็นตัวหนังสือที่ดูแบบติดตา
เออ อ่า อืม
แต่มันไม่ได้ไม่ได้ติดปาก
อ่า เข้าใจได้เข้าใจได้แต่ตอนนี้ได้มาอยู่ภายใต้สังกัดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจากที่เป็นศิลปินอิสระแล้วได้มาอยู่ภายใต้ค่ายแล้ว
ครับ อืม โหเปลี่ยนเลยพี่ เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือ
อืม
ปกติผม ทำงานเองคนเดียวมันก็จะออกทำเองทุกอย่างมันมันก็จะดิบๆหน่อยอะครับ
อ่า
คุณภาพหรือว่าคุณภาพมันก็ไม่ได้ถึงมาตรฐานในระดับ ในระดับที่มาตรฐานที่เขาตั้งกันไว้อย่างเงี้ยครับ
อืม
sound ทั้ง sound ทั้งภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นคล้ายๆเรียกง่ายๆว่าเป็น demo มากกว่า มันยังไม่มีผลงานที่เป็น
อืม
Official เป็น master ออกมาเลยสักสักเพลง
อ่า
จะเป็นผลงานที่แบบทำเองดิบๆในห้องแล้วก็ปล่อย YouTube ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำง่ายๆเหมือนเป็นเพลงที่แบบแต่งมาแล้วก็แบบเออเอาลงผลงาน
ใช่ครับ ไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรมากมาย แล้วคราวนี้แบบมีค่ายอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างมันดูเป็นแบบ ดูเป็นขั้นเป็นตอนแล้วงานที่ออกมาภาพที่ออกมามันดูเป็น Official แล้วมัน มันมันยกระดับมาตรฐานให้ผมได้เยอะครับ
อ
อ๋อถือืว่าเพลงนี้เป็นเพลงซิงเกิลแรกเลยที่เป็นแบบ
ม
Official ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเป็นซิงเกิลแรกที่แบบ มี เอ็ม วี มีอะไรเงี้ยเป็นกิจจลักษณะเอ้ยใครเป็นอะไรเปล่า
เสียงเข้าไหมเออมีตำรว
เสียง
<laughs> รถพยาบาลผ่านนะ
จไม่ใช่
อ่าพอพูดถึงเรื่อง
ครับไม่มีอะไร
เอ็ม วี ไหนลองเล่า เอ็ม วี เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่อ่าถ่าย
อ่า
เอ็ม วี ใช่ไหม
ที่เป็นแบบถ่ายในสตูก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ปกติก็เป็นถ่ายกันเองใช้
เป็นครั้งแรก
iPhone ธรรมดาถ่าย
อืม
แต่ใน เอ็ม วี หนูทดลองเนี่ยที่เพิ่งปล่อยไปนี่ก็คือผม ผมไม่ได้ request อะไรมากมายครับ ผมให้ที่ค่าย จัดการเลยอยากก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราเข้ามาแล้วเขามองเราเป็นภาพไหน เขาตีความเพลงเราเป็นแบบไหน และอย่างผมก็ ผมก็อยากอยากให้คนอื่นเข้ามา ช่วยเราบ้างครับ จากที่เราทำคนเดียวแล้วเราก็รู้แล้วว่าเรา มีศักยภาพแค่ไหนทำอะไรไม่ได้หรือทำอะไรได้ไม่ดี
อ่า
ผมก็ เรื่องไหนที่ผมทำเองไม่ได้ ผมก็ให้คนอื่นทำอย่าง เอ็ม วี ผมก็ให้เขาทำไปเลย
อ๋อ
แต่
ผมก็เป็นผู้ตามที่ดีแค่นั้น
แต่ใน เอ็ม วี นี่ออกมาสวยอยู่นะเพราะว่านี่ก็ไปแอบมาดู
เออ
ใช่ใช่ครับ
ดูไปแอบดูมาเหมือนกันค่ะ
ไปแอบดูไหมก็ดูจ้าๆไปเลยไปแอบดูไหม
เออดูเปิดดูเลย
เปิดดูเลย
เออ
ไม่แอบ
ทุกคนสามารถเปิดดูได้ตอนนี้
เออ
เอ
<laughs> คือทางค่ายเขาก็ผมก็
๊
ผมก็เป็นผมก็ปลื้มนะที่ค่ายเขาทุ่มทุนสร้างให้ผมขนาดนี้อะไรเงี้ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะ
อืม
ออกมาดูแบบยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นภาพสวยมากเลย
เพราะว่าเราเป็นศิลปินคุณภาพ
ใช
เออ
เขาเลยกล้าลง่ทุน
ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงอะนะครับ
เอ้ ย
แล้วตื่นเต้นไหมคะกับการถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกที่เป็นแบบมี production พร้อมทุกอย่าง
เอ่อ official
โหตื่นเต้นนี่ครับ
Official
ไม่เชื่อไปดูใน เอ็ม วี ผมเล่นแข่งโป๊กเลยครับ
<laughs>
แข่งแบบแข่งโป๊กอะบอกเลย
อ่าเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงถึงเนื้อหาของเพลงเพลงหนูทดลองเนี้ยกำลังจะเล่าเกี่ยวกับอะไรบ้างให้ผู้ชมฟัง
อ๋อครับ เพลงหนูทดลองนี่มันก็เล่าถึงแบบผู้ชายที่ อ่อนหัดเรื่องความรักอะไรเงี้ยครับ แล้วดันไปตกหลุมพรางของผู้หญิงที่มีประสบการณ์โชกโชน แล้วเราก็ตกไปอยู่ในเกมของเขา แล้วเราก็กลายเป็นแบบเป็นหนูทดลองให้เขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ตกอยู่ในเกมของแม่เสือสาว
ใช่ อะไรประมาณนั้นทำนองนั้น
เออเลยกลายเป็นหนู
เราก็เป็นหนูเลย
กลายเป็นหนูทดลองไปให้กับเขา
อ่าเพลงนี้ได้แบบแรงบันดาลใจหรือใครในช่วยมาทำเพลงนี้จนสำเร็จออกมาเป็นเนื้อเพลงนี้
อืม เนื้อเพลงเหรอครับ
ใช่
ผมบอกตามตรงเลยว่ามันไม่ได้ไปเจอเรื่องราวอะไรมาเลยครับมัน
อืม
คือว่ามันลอยตามลมมาครับ แล้วผมก็คว้ามันได้ แล้วผมก็ปึ๊บ
แล้วก็มาเป็นเพลงนี้เลย
ปึ๊บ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 
โอ้ย
พรืดเลยครับ
เขียนนานไหมคะ
แบบ แบบมันมาแบบไม่นานเลยครับ เพลงนี้คือแบบประโยคแรกมันเข้ามาว่าอยากมอบหัวใจตรงนี้ให้คุณใช่ไหมปึ๊บแล้วมันก็แต่การลงทุนมีความเสี่ยงแล้วมันกลอนมันก็พาไปแบบจบเลยเขียนแบบแป๊บเดียวเลยครับ
อ๋อ
อารมณ์ศิลปินสุด
ใช่เหมือนเหมือนพระเจ้ากระซิบข้างหูผมว่าแบบเออพระเจ้าบอกมา
จริง บอกมาแล้ว อ่า
ประมาณนั้น <chuckles>
แล้วหลังจากปล่อยเพลงนี้ไปกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหก็เกินคาดมากครับ ผมไม่คิดว่า
อืม
ก็มันมันคือเพลงแรกนะที่ผม rebrand ออกไปอ่ะแล้วผมก็ตั้งเป้าหมายตอนตอนปล่อยไปว่าโอ้โหสักหมื่นหนึ่งก็ก็ happy แล้วอะครับ
อืม
แต่คราวนี้มัน
ยอดวิวเป็น
ดัน
เป็นแสน
เออดันไปได้พลัง
แสน
TikTok อะครับ
อ่า
อ๋อ
มันอยู่อยู่ๆมันก็ไประบาดใน TikTok
ระบาดใน
ใช่
mass ใน TikTok อ่
แมส
เออมันก็แบบในนั้นอะใน
า
TikTok มันก็พาเพลงผมแบบเดินทางไปอะ
อืม
อืม
เฉยเลย
ต้องมี challenge หรือเปล่า
ก็ผมก็ผมก็กลับ มันก็ไม่มี challenge เลยนะครับ มันก็เขาก็ผมก็กะอินดี้เต็มที่ใช่ไหมผมก็ <chuckles> ผมก็กะอินดี้เต็มที่เลยแต่ผมปล่อยเพลงออกไปอะแต่มันดันไปถูกใจกับสาวๆหรือว่าผู้ชายแบบทรงแบบ
ยอมยอมอะไร
ทรงแบบซิงซิงหน่อย
อ่า
เฮียบเฮียบแบบทรงซ้อทรงเสียอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้หน่อย
อ๋
อ๋อโดน
เหมือน
อไป
ใจ
เหมือนเออเขาชอบอ่ะเหมือนเขาชอบท่อนฮุกแบบประวัติเธอโชกโชนอะไรเงี้ยเขาก็ไว้ใส่ภาพแล้วคราวนี้มันก็ระบาดยาวมาเลยแล้วคราวนี้ก็แบบมีคนแบบที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เขาก็มาใช้เพลงเราบ้างอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลย้พายอดวิวแบบกระโดดเลยครับ
เข้าแก๊ปเขา อ่า อืม โอ พุ่งเลยอ๋อเพราะว่ามีเห็นคอมเมนต์ใน
พุ่งพุ่งเลย
YouTube แบบตามมาจาก TikTok
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ค่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้
มันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเดินไปได้ไง
เป็นโอกาสที่ดีเป็นโชคเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ว่าไม่ว่าจะแฟนเพลงจะเป็นแบบไหนหรือว่าสายไหนผมยินดีพร้อมจะบริการทุกท่านทุกคนทุกแนวอยู่แล้ว
เออจ้างได้ค่ะมาเลยพร้อมพร้อม
จ้างได้ครับว่างเหลือเกินตอนนี้
<laughs> นี่
ว่างจนจะไปช่วยแม่ขุดมันแล้วช่วงนี้
เออ
เอ๊ะ
ได้ร้องเพลงต่อร้องเพลงต่ออ่ะพอหอมปากหอมคอกับเนื้อหาแล้วก็ เอ็ม วี เพลงนะคะมาเข้าสู่ช่วงรายการคนละฮุกกันหน่อยดีกว่า เราจะมาปล่อยหมัดฮุกแรกก็คือหมัดที่รู้สึกว่าซัดออกไปเนี่ยโหหมัดเนี้ยแหละ ภาคภูมิใจมากเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
อื ม
นี่แหละ SEKSON มาแล้ว
อ๋อ
อะไรเงี้ยอ่า
หมัด หมัดที่ภูมิใจอะเหรอ หมัดที่ภูมิใจผมก็
อืมอาจจะเป็นเรื่องราวตอนเด็กๆก็ได้นะ
หมัดที่ภูมิใจผมให้หมัดนี้เลยนะ หมัดหนูทดลองเนี่ย
อืม
เพราะว่า
อ่า
มัน ผมก็ไม่เคยมีเพลงที่มันมีหลักแสนวิวอะไรเงี้ยพี่
อืม
แล้วมันมาแล้วมันก็ มัน มันรู้สึก มันเหมือนเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าเอ้ย เราก็ไม่เคยที่แบบมีคนดังๆเอาเพลงเราไปใช้หรือว่าเอาไปเล่นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบเป็นแบบพี่ลำไยไหทองคำใช้อะไรอย่างเงี้ย
โห
โอ
เออผมก็โหยเขาแม่งระดับนั้นมาใช้เพลงเรานี่ก็โหผมก็
้
ผมก็ขนลุกอยู่สามวันนะ
โอ้ขนลุกด้วยแล้วนี่
เออ
รู้สึกมีความภูมิใจเนาะมี
ขนลุกจริง
ใช่ใช่ครับ
ความภูมิใจมันอิ่มใจ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็โหเราก็รู้ว่าพี่ลำไยเขาแบบต้นๆประเทศไทยอะนะ
อ๋อ อ่าจริงจริง
แล้วเขายังมาสะดุดเพลงเราผมก็หมัดเนี้ยผมก็ภูมิใจ แต่ผมรู้เลยว่าหมัดหนูทดลองนี้ไม่ใช่หมัดฮุกผมนะ
อ่า
ผมรู้แล้วเออนี่ผมแค่แยบแยบ
เอ
แยบแยบแยบ
เออ ผม
อเสือเสือ
แยบ
แค่แยบนะหนูทดลองเนี่ย
ยังมีหมัดที่เป็นหมัดเด็ดรออยู่เอ้ยนี่แอบ spoil แล้วล่ะแอบ
ใน เออ ใช่มีหมัดเด็ดอีกเยอะ
spoil เพลงใหม่แล้วหรือเปล่าอ่ะ
แอบหรือเปล่าคะ
ไม่ก็
เน่เน่ไม่ไม่
จะรอดู
รอติดตามเรียกได้ว่ารอติดตามแฟนๆคนไหนที่แบบคิดว่าเพลงนี้เป็นหมัดเด็ดแล้ว
อืม
เออครับ
ยังมีอีกเน
อ่ายังมีอีก่รอติดตามกันต่อไป
ใช่นี่แค่ยับนี่แค่ยับครับ
นี่แค่แยบเท่านั้น
นี่แค่ยับอ่างั้นเรามาช่วงหมัดที่สองแล้ว
วงที่สองอะ
เป็นหมัดที่เราโดนซัดเข้าไปแบบจุกๆเต็มๆเลยค่ะไม่
โดน
อืม
ว่าจะเป็น
สวนกลับมา
ชายโดนสวนเข้าไปเลย part ไหนก็ได้ในชีวิตที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมัน
ที่เราแบบ
ยากลำบาก
มันแบบยากมากเลย
อืม มันน่าจะเป็นช่วงชีวิตในแบบสอง สองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันก็คือผม ผมก็เรียนจบใช่ไหมครับ ผมเรียนจบปริญญาอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนๆก็แบบต่างก็ไปทำงานไปบรรจุข้าราชการอะไรเงี้ย ผม ผมเรียนจบครูไง
อืม
อืม
แล้วแบบเพื่อนๆก็ไปเป็นครูกันละ ไปมีงานแบบอื่นที่ดูแล้วแบบเขาเข้าทางหลักได้แล้วอ่ะ เขาดูแล้วเขามีชีวิตที่มั่นคงแล้ว
อืม
แต่ต่างกับผมที่แบบยังเป็นอิสระอยู่ แล้วมันก็ดูแล้วมันยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็น เป็นอัน แล้วก็พ่อแม่ก็เป็นห่วงนะครับ ว่าเราจะแบบอยู่รอดได้ไหมกับโลกใบนี้ เราจะใช้ชีวิตต่อไปอะไรยังไงเงี้ยครับ ผมก็ ผมก็เครียด เครียดอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้แบบพ่อแม่ยอมรับในสายอาชีพของเรา เพราะว่าผมก็อยากให้เพลงของผมมันหล่อเลี้ยงชีวิตผมได้อะ
อืม
อยากให้เพลงหล่อเลี้ยงครอบครัวและตัวเองได้อย่าง มั่นคงและยืนยาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ผมผมเป็นเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าผมมีดาบเล่มเดียวอะแล้วผมก็อยากจะใช้ดาบเนี้ยต่อสู้กับทุกอุปสรรค ซึ่งมันก็ยังยังยากอยู่อะครับ
เข้าใจได้เข้าใจเพราะว่าเส้นทางศิลปินเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนเนาะแบบมีความเสี่ยง
ใช่ครับมันมันยากนะพี่
เออบางทีแบบวันนี้อาจจะมีพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มั่นคงเท่ากับอาชีพหลักๆเนาะแต่ว่าด้วยความใจรักแหละก็เชื่อว่าจะใช้อันเนี้ยเป็นเหมือนรับมีดไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันมันก็คมแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ผม ใช่ครับ แต่แต่ได้หมัดหนูทดลองไปเนี่ยพ่อแม่ก็เริ่มเอ้ยเริ่มเห็นว่าเอ้ยเพลงเรามันเริ่มไปได้นะอะไรเงี้ยพ่อ
เออ อืม
เพลงแบบ
แม่ก็เริ่ม
เริ่ม
ฮิตติดกระแสนะ
เออใช่ใช่
อืม
พ่อแม่ก็ดูแบบ
ภูมิใจ
แววตามีประกายนิดหนึ่งเออ
เออแล้วแล้วพ่อแม่พ่อแม่ว่ายังไงบ้างกับเพลงใหม่นี้
<laughs> ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ยินดีกับผมเสมอครับพ่อแม่ผมน่ารักครับพ่อแม่ผมถึงเราจะอยู่บ้านนอกนะแต่พ่อแม่ผมแบบเป็นคนหัวก้าวหน้ามากเลยที่
อืม
ไม่ปิดกั้นให้ผมแบบคนสมัยก่อนเขาจะว่าอุ้ยลูกเรียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่บ้านผมคือแม่ผมปล่อยให้ผมทำในสิ่งที่รักและแบบไม่เคยมาทำลายความ
อืม
ความที่เราชอบ
ตั้งใจของผมเลยอะไม่เคยืมาดูถูกดูดนตรีแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลย
อ ม โห
โอ้โห
น่ารักมากมากจริงหลายๆคนอาจจะไม่ได้เดินในเส้นทางนี้เพราะว่าแบบ
ครอบครัวสุด
ใช่ใช่ครับ
คนรอบข้างอาจจะไม่ได้ support หรือสนับสนุนเนาะ
ใช่เพราะว่า มันก็โดนชีวิตจริงเล่นงานกันทุกคนนะครับเพราะว่า
อืม
เราอยู่ในโลกความจริงกับโลกความฝันนี้มันก็ มันจะเอามา balance กันมันก็ยากอยู่นะครับบางคนเขาไปชีวิตจริงก็ต้องชีวิตจริงไปเลย
อืม
ส่วนแบบผมที่ยังอยู่ในโลกความฝันอยู่เงี้ย ในทางชีวิตจริงผมก็ดูก็เหมือนคนที่ไม่ได้ความอะไร ไม่ได้มีสัมมาอาชีพอะไรที่มั่นคงหรือว่าไม่ได้มีเงินทองมากมายอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่หนูทดลองได้พิสูจน์แล้วว่า
ใช่
มันจะยังมีความหวัง
อ่าใช่
ใช่
แล้ว
มันยัง
มัน
ก็สู้ต่อเออ
มา มันยังมาอยู่
มันยังมา
มันยังมี
ถือว่าเป็น
มันเป็นไปได้อะ
อ๋อถือว่าเป็นแบบเป็นฮุกที่ฮุกเด็ดอ่าเป็นฮุกเด็ดที่ไม่ว่าจะเคยโดนอะไรซัดกลับมาเนี่ยแหละมีฮุกเด็ดแหละ
ถูกเด็ด ใช
อืม่
<laughs> โอเคมาถึงฮุกสุดท้ายค่ะนี้แอบ spoil ไปแล้ว เป็นเพลงท่อนฮุกติดหูหรือท่อนฮุกที่อยากจะแชร์ให้ผู้ชมได้ฟังกัน
โอ้
ที่ไม่ใช่เพลงที่ตัวเองเคยแต่งด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
อ่า
ที่ติดหูอยู่ตอนเนี้ยเหรอครับ
อืมหรือเป็นเพลงที่
มันมันมันเป็นเพลงของ
เพลงอะไรก็ได้
มันเป็นเพลงของวง Natural Walkway ครับ มันชื่อเพลงว่านักเดินทางทุ่งดอกไม้ครับ
ขอสักหนึ่งฮุกค่ะมากีตาร์ด้วย
ก็คือช่วงนี้ผมก็กำลังอินอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
หาคีย์ไม่เจอซะแล้ว
เราก็ว่า intro นาน
เรากำลังอินเลย
เราก็ว่า intro นานจัง
ไปฮะ
มาค่ะ
ฉันจะบอยบินไป เป็นแสงดาวและหมู่นก ฉันจะบอยบินไกล นักเดินทางทุ่งดอกไม้ทุกฤดู ที่เปลี่ยนไป โลกเสรีในใจเรา รวมกันร้อง เสรี เสรี
ว้
โอ
ก็คือเพลง้นี้ครับ
า
แต่ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเล่นผิดคีย์ด้วยครับ
ได้โอ้โหเพราะมาก
เราก็ดิบๆสดๆอย่างเงี้ยครับเรา
เพราะมาก
ล็อกแอนโร
เป็นเพลงที่เพอมา
อืมเนื้อหาเนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะ
กโอ้
ก็เป็น เป็นเพลงที่ มอบเมตตาให้กับโลกนี้นะมั้งครับ
อืม
มันก็คือผมเท้าความก่อนว่า Natural Workway นี่ก็เป็นเพลงที่แบบธรรมชาติ มาก แล้วก็ พี่ตั้มนะครับ พี่นักร้องเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
อืม
แล้วผมก็ อยาก รู้ว่ามาออกรายการนี้ด้วย แล้วผมก็อยากอุทิศเพลงนี้ให้กับพี่ตั้มด้วยว่าพี่ได้ทิ้ง เพลงที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อแบบผู้คนมากมาย ไว้บนโลกนี้ครับ
เพราะเพลงนี้นี่แบบเหมือนแบบหล่อหลอมจิตใจแบบว่าทำให้ใจฟูมากเลยเออ่เป็นเพลง
ใช
อืม
ความหมายดีๆเนื้อหาดีๆเนาะให้มีเมตตากัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้น่ารักมากเลยอุ้ยผู้ชม
ต้องขออภัยพี่ตั้มด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้งมคีย์ไม่เจอ <laughs> หลงโหนไปเลยเมื่อกี้
ขอชื่อเพลงอีกรอบได้ไหมคะเผื่อแฟนๆไปไปฟังกัน
ชื่อเพลงนักเดินทางทุ่งดอกไม้ครับ
นักเดินทาง
ลองไปฟังดูได้ครับ
โอ้โห
เพลงนี้ผมบอกเลยว่าแบบ อบอุ่นครับ แล้วสายแคมป์จะชอบกันครับ
อืม อ่าดีมากดีมากอ่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวฝากผลงานกันหน่อยเดี๋ยว
ท้ายแล้วเหรอยังกำลังเพลินเลย
เออ เวลามันเร็วมาก
ต่ออีกสองชั่วโมงไม่ได้เหรอ
<laughs> เวลามันเร็วมากเดี๋ยวฝากผลงานดีกว่าว่าติดตามเพลงใหม่ได้ที่ไหนแล้วก็โซเชียลช่องทางส่วนตัวติดตามงานได้ที่ไหนบ้างค่ะ
อื ม ก็ติดตามผมนะครับ ได้ทางทางทาง YouTube ครับ ทาง บี เอ Now Music ครับ และทางแฟนเพจ Facebook ครับ SEKSON ครับ S E K S O N นะครับ แล้วก็ฝากเพลงหนูทดลองไว้ด้วยนะครับ ก็อยากให้มันยังระบาดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือผมทำเพลงใหม่อยู่ตอนเนี้ย รับรองได้ว่า จ้าบกว่าเดิมแน่นอน
มาเฟี้ยว
จ้าแน่มาแน่
เออผมรับประกันความซิ่ง
ฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
อุ้ย
เออรอชมกันได้เลยเร็วๆนี้จะได้แบบมีโอกาสไปเจอแฟนๆบ้างไหมคะ
มีครับ ก็มีแบบเริ่ม งานโชว์ก็เริ่มเข้ามาบ้างครับมี
อืม
เดี๋ยววันที่วันที่หกตุลานี้ครับ เราจะไปกันที่ผิงไฟศรีราชานะครับ
อ่
แล้วก็มีเป็นป
ชาว
า
ลายปีเลยครับ เป็นเทศกาลดนตรีกอดหมอกแคมป์ครับ เขาค้อเลยครับ
โอ้อ่า
ก็
ชาวศรีราชาเขาค้อเตรียมตัวได้
รอให้แฟน
ใช่นะครับแต่ก็ยัง
อ่าไปร้องเพลงได้
ต้อนรับผู้จัดจ้างอีกจำนวนมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้
ๆเข้าได้ค่ะ
รถเริ่มเสียแล้วนะครับ
ได้ ได้เลยเข้าได้เลยติดต่อทางไหนได้คะถ้าเกิดผู้จัดจ้างอยากติดต่อมา
<laughs> เริ่มต้องซ่อมรถกัน โอ้โห ก็ติดต่อทาง บี เฮ Now เพจ บี เฮ Now Music หรือว่า inbox ทางเพจผมก็ได้ครับ
อืมรับหมด
มีผู้จัดการอยู่ครับ บีคุณเชอรี่
อ่าพี่เชอ่รี่นั่งอยู่ตรงนี้
นี
อ่า
โอเคก็พอหอมปากหอมคอเนาะแต่วันนี้รายการเรามีสปอนเซอร์ด้วยนะคะขอบคุณร้านอาหารแซ่บอินดี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ ซี เอ็ม ซี Music กลองไทยทำด้วยใจค่ะ
เย้และที่สำคัญเลยขอบคุณพี่ SEKSON มากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ที่ให้โอกาสมารายการคนละฮุกในวันนี้นะคะ สัปดาห์ถัดๆไปจะเป็นศิลปินท่านไหนกดติดตามช่อง BananaMaxTV
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน
บาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ